เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทายนะครับนะ กับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่สำคัญนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ จะเป็นมีดเทพศาสตรานะครับนะของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่าง เช่น มีดเทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพนะ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับก็ ล้วนแต่เป็น เกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ถ้าพูดถึงเขตภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์นะครับนะกำแพงเพชรตากและก็พิจิตรพิษณุโลกนะ แล้วก็ไปยันโน้นเลยนะครับก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะ การที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นโซนที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ที่สำคัญนะครับถ้าเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนั่นแหละนะ พูดถึงจังหวัดพิจิตรของเราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะ ก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะ แล้วก็ ออกไปสักนิดหนึ่งนะครับนะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น วัดหลวงพ่อพิมพานะเขาเรียกว่าเป็นวัดหนองตะงูนะ อยู่ในเขตอำเภอบรรพตพิสัยนะครับนะ ส่วนหลวงพ่อเงินท่านก็อยู่ในอำเภอ โพทะเลนะครับในจังหวัดพิจิตรของเรานะ ส่วนบรรพตพิสัยก็จะเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็อยู่เขตติดต่อกับอำเภอโพทะเลนะ ก็คือ เขตจังหวัดพิจิตรก็ว่าได้นะ เขตติดต่อนะครับเขตติดต่อนะ เอาละครับก็วันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอก็ สามารถที่จะเข้ามาติดต่อหรือว่า กดไลค์นะครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะ เข้ามาทำการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะ เอาละครับก็วันนี้ผมจะได้นำเอานะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเรานะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตก็จะ หยิบนะครับก็จะหยิบมาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับก็ ดูกันตรงตอนนี้เลยนะ ด้ามไม้ฝักไม้ที่สำคัญนั้นเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับก็เป็นไม้คูนนะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของภายในของมีดนั้นก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ว่ายังมีความ เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะครับนะยังมีความ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝักด้ามแม้นะ นะครับนะ นี่นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะ ฝักไม้ก็ที่สำคัญนั้นจะเป็นไม้คูนนะ จะเป็นด้ามก็ดีจะเป็นฝักก็ดีนะครับถ้าเป็นมีดในยุคก่อนๆหรือสมัยก่อนนั้นก็จะ เน้นเขาเรียกว่าทำด้วยไม้คูนนะ ส่วนแม้รัดก็จะเป็นเชือกนะครับแล้วก็จะเป็นอลูมิเนียมขาปินโตนะ เก่าเลยนะครับนะมีดเล่มนี้ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะนี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก็จะนะครับให้ท่านได้ เห็นให้ท่านได้รับชมนี่นะครับนะมีความเป็นธรรมชาตินะครับนะ หลักๆเลยนะครับที่เข้ามาทำคลิปนะครับต้องการเอาเครื่องรางต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะและหลวงพ่อเงินวัดพระปังเหลืองนะครับนะต้องการที่จะนำเอา เขาเรียกว่า เครื่องรางเก่าๆนะครับนะของท่านที่ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับก็จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ ซูมกล้องนะครับนะ หลักๆเลยในการที่ผมทำคลิปนะครับจะเน้นซูมนะให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆของ ตัวมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายในและภายนอกนะ นะครับนะมีดเล่มนี้เป็นการตอกลายน่องสิงนะครับนะ เป็นน่องสิงเขาเรียกว่าศิลปะบ้านๆนะ ก็คือเป็นมีดยุคต้นๆของ หลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนี่นะสันมีดจะ มีความหนามากเลยทีเดียวนะครับนะมีความหนามากเลยทีเดียวนี่นะ นะครับนะให้ท่านได้รับชมทั้งสองด้านนะครับไปพร้อมๆกันนะ ที่สำคัญนั้นนะครับให้ค่อยๆเขาเรียกว่าพิจารณานะครับนะ ศึกษานะ ให้พิจารณาถึงความเก่านะครับนะจริงๆ ผมว่านะครับการดูมีดนี่ก็ ต่อให้เป็นเด็กๆนะครับหรือว่าหน้าใหม่ๆก็ พอที่จะ เขาเรียกว่ามองเข้าไปจะพอที่จะสังเกตได้นะ คำว่าของเก่ากับของใหม่ก็ เหมือนกับเราเห็นคนแก่นะครับนะ เราดูคนแก่ตั้งแต่เขาเรียกว่าอายุ40นะ50 60ขึ้นไปนี่ก็จะ ดูกันได้ง่ายต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะถ้าเอาเด็กมาเทียบกับคนแก่นะ เขาว่า ให้เด็กมองก็ทราบนะครับนะให้เด็กๆมองเขาก็รู้แหละว่าคนไหน เป็นหนุ่มเป็นสาวคนไหนอายุ15คนไหนอายุ60นะครับนะ เด็กๆก็พอจะทราบนะ ใครๆก็มองออกว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ฟังนะครับนะ เพราะฉะนั้นการดูนะครับนะอะไรเก่าอะไรใหม่เนี่ยก็ ผมว่า ไม่ต้องเซียนนะครับนะครับพูดตรงๆแล้วไม่ต้องเซียนก็ สามารถที่จะบอกได้ว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ว่ากันง่ายนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะบอกว่าใช่นี่ผมว่านะครับนะจริงๆ อยากให้ท่านผู้ชมนะ เป็นผู้บอกดีกว่านะครับนะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะนะครับนะจริงๆมีดทุกเล่มนะครับนะที่ผมได้ คัดสรรเข้ามาก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกการคัดกรองนะครับนะมาจาก ประสบการณ์ของผมมาเป็นอย่างดีนะ แต่ส่วนท่านผู้ชมจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ มันอยู่ที่มุมมองจริงๆนะครับนะ อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านจริงๆจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะ ไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรนะครับก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ อันนี้เป็นเรื่องของการมองนะครับนะใครจะมีสิ่งดีๆไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ เมื่อมองแล้วนะครับเมื่อมองแล้วนี่ก็ คนที่จะเลือกและก็จะตัดสินใจนั้น ไม่ใช่ใครเลยนะครับนะก็จะเป็น ตัวเราเองนะ เป็นตัวเราเองถ้ามองไม่ใช่ก็ต้องตัดสินใจนะครับนะ ก็คือถ้ามองแล้วไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นนะครับนะก็ผ่านไปได้เลยว่ากันง่ายนะ ที่สำคัญก่อนเช่าหาบูชานะครับนะก่อนเช่าหาบูชาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะ ท่านต้องเป็นคนที่มีความรู้นะครับหรือว่าพินิจพิจารณานะครับพินิจพิจารณาให้ดีนะ ก่อนที่จะเช่าหาบูชานะครับมีดแต่ละเล่มนั้นนะ โดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับจะมีราคาค่อนข้างที่จะ สูงอยู่นะมีราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับนะถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจริงๆนะ ยกเว้นท่านไปเช่ามีดแบบไหนอย่างไรมาก็เท่านั้นแหละนะครับนะบางคนก็ อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่สู้ราคานะ ไปหาราคานะครับนะมีดราคาหลักร้อยหลักพันอะไรประมาณนั้นนะ ก็คู่ควรนะครับนะสิ่งที่ท่านกำลังมองหาอยู่ก็ เขาว่าใครจะคู่ควรนะครับกับของใช่หรือไม่ใช่นะประมาณนั้นนะ นะครับก็อยู่ที่ มุมมองของแต่ละท่านอยู่ที่การเลือกของท่านว่ากันง่ายนะครับก็คงจะไปบังคับกัน ไม่ได้นะ นี่นะครับก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนะ เมื่อเราเห็นว่าใช่นะครับคนตัดสินใจคือเรานะครับคนที่เลือกคือเรานะครับก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะ เอาไปไว้ในครอบครองนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ เพราะนั้นการเข้ามาวิเคราะห์นะครับเจาะลึกก็จุดสังเกตนะครับนะของมีดนะ สามหลักใหญ่ๆนะครับนะ ด้วยกันนะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับมาพิจารณาถึง ความเก่าแล้วก็พิจารณาถึงความเป็นธรรมชาตินะครับนะพิจารณาถึงความเป็นจริงนะ วิธีการดูนะครับดูคนแก่กับดูเด็กๆหรือว่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ย เด็กๆก็ดูได้ว่ากันง่ายเด็กๆเขาก็ตอบได้นะครับว่า อันไหนเป็นคนแก่นะครับนะอันไหนเป็น คนไหนเป็นหนุ่มสาวว่ากันง่ายนะ เช่นเดียวกันนะครับการดูมีดนี่ก็การพิจารณาก็คือพิจารณากัน เขาเรียกว่าง่ายๆนะครับนะง่ายๆนะมีหลักนะครับนะมีหลัก นะบอกหลักก็คือเอาไว้ให้นะครับนะ มาพิจารณาถึงความเก่านะครับเก่าได้ไหมนะครับนะถึงยุคถึงสมัยหรือเปล่าประมาณนี้นะ นะครับไม่ว่าจะเป็นใบก็ดีนะ ก็ค่อยๆอ่านนะครับค่อยๆพิจารณาค่อยๆศึกษาว่ากันง่ายนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดนะครับก็คือยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมนั้นจะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400 นะครับก็คือ50 เป็นต้นมานะ จนถึงปี 2470 นะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะ ส่วนมีดยุคกลางหลวงพ่อก็จะสร้างขึ้นตั้งแต่นะครับจากปี 2470 ไปจนถึงนู้นนะครับนะปี 2480 นะ ส่วนมีดยุคปลายนั้นจาก 2480 ไปจนถึงนู้นแหละนะครับนะ 2494 นะ ทั้งหมดก็อยู่ที่นะครับนะ เขาเรียกว่าเป็นแต่ละยุคนะครับแต่ละยุคนะ ในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็องค์ประกอบใหญ่ๆนะครับที่เราจะต้องเข้ามาเจาะลึกดูก็คือในส่วนของหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนั่นแหละนะ ฝักก็นะครับนี่นะครับในอย่างที่ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะ นะครับนะต้องดูและภายนอกและภายในนะครับมีความเก่ามีความเป็นธรรมชาติแค่ไหนอย่างไรนะ นะครับนะสองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะ ด้ามนะ มีความสัมพันธ์นะครับระหว่างด้ามกับฝักนะ นี่นะครับนะก็จะ มีความ เขาเรียกว่า เก่านะครับเขาเรียกว่า ประมาณไหนอย่างไรนะครับนะก็จะไม่มีอะไรที่มัน แปลกนะครับนะ ส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ เรามาพิจารณาถึงใบนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของจุดสำคัญก็จะเรื่องของกันนะ นี่นะครับนะกันนี่ก็เป็นจุดที่ ได้บรรจุนะครับเป็นจุดที่รวบรวมมวลสารนะครับนะได้บรรจุลงไป ในกันนี่นะ ในกันของมีดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะ หรือจะเป็นในส่วนของแผ่นตะกรุดนะครับแล้วก็ผงวิเศษต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับจะถูกบรรจุเอาไว้ ที่กันนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนี่นะ อุดด้วยคั่งนะครับแน่นปึ๊กเลยส่วนตรงนี้จะเป็น ไม้ไผ่ตันนะครับก็คือ2ชั้นนะ2ชั้นที่บรรจุเข้าไปตรงนี้นะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่15กับ21วินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือจะเป็นท่านใหม่ก็ดีนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะชมแล้วมันเป็นประโยชน์มันเกิดประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับนะหรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านเข้ามานะครับนะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ